ค่ะก็ขอกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พี่สมใจแจ้งอรุณค่ะผู้จัดการสาขาลำละลายนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมทริปกับเราทริปนี้เป็นทริปแรกนะคะ ที่เราจะจัดกับลูกค้าและเป็นปีแรกด้วยที่เราจัด แบบ New Normal แบบนี้นะคะปกติเราจะไปเที่ยวกันแบบนั่งรถบัสไปค่ะ แต่พอดีมันเกิดโควิดนะคะ ก็ ถามว่า อบอุ่นไหมอบอุ่นค่ะ เพราะว่าจำนวนประชากรมันไม่เยอะนะคะ ก็ดูแลกันทั่วถึง แล้วก็ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ลูกค้าทุกคนสนุกกันให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
Take you baby left and I take you baby left. It's a little baby show. Take you baby left and I.
ถ้ารอบหน้าเราชวนกันอีก
มาไหมคะ
หนูอยากบอกผู้การไปที่ไหน
อยากไปญี่ปุ่น ไม่ใช่ว่าอีซูซุลพบุรีจะพาไปญี่ปุ่นไม่ได้นะจ๊ะ
อย่าว่านะ
แนะนำลูกค้ามา
มีสิทธิ์
ลุ้นรับจับไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
อย่าว่านะคะ เรารักที่นั่งด้วย
สองที่นั่งนะคะ
คำถามเดิมนะคะ
ที่เราด้วยกันสี่คนเนาะ
ทะเลครับ
มาอีกแล้วนะคะ
คอยมีบังเลยนะคะทะเลค่ะที่ฉันก็บอกเหมือนกันนะคะณจุดนี้
ออกรถไปกับใครคะ
ตักกี้ครับ
แล้วคันต่อไปอยากจะออกกับใครคะ
ครับตักกี้
อยากแก
มีโอกาสได้มาอีกจะมาอีกไหมคะ
ถ้าได้รับโอกาสก็มาครับ
สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการเดินทางของเรา
เมื่อยดีครับ
Take you so baby left and I take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I take you so baby left. It's a little baby show. Take you so baby left and I take you so baby left. It's a little baby show.